ทางรถไฟที่อื่นไปช้าๆ เวลาที่เราดอกบาง
น้ำตาตก
น้ำตาตก ในอกดูความโมเบีย ทางดังนี้รู้เมื่อเธอน้ำไปตามมา
เราปิดเพลงให้พ่อนะ
เฮ้ยพ่อ
ดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว
เฮ้ยพ่อ
พ่อแม่ลูกพากันหาข้าวเย็นกินวันหยุด พี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณตั๊กสวัสดีครับตอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรา มาจากที่ไปกินกาแฟ
เคยเห็นไหม
ร้านอะไรนะนามิตรงนครปฐมแต่ตอนนี้
เคยเห็น
เราอยู่บนเส้นทาง346 มุ่งหน้าไป
เคยเห็นไหม
ปทุมธานีเส้นนี้ใช่ไหมหรือจะออกปทุมธานี
เห็นไหม
เส้นนี้ไปอีสานไปเหนืออะไรได้ครับ แต่ว่า
เห็นไหม
เปิดกล้องมาให้เพื่อนเห็นเนี่ยฟ้ามืดครึ้ม
รายการกาเพีย
เมื่อกี้อยู่ที่นามิก็ ฝนก็เริ่มโปรยปลายขับหนีมาเห็นแดดอยู่ทางนี้ ก็มืดอีกแล้วครับ คุณตั๊กอยากกินอะไรนะเนี่ยอยากกินอะไรในเย็นเนี้ย
มือ
อยากกินที่ไม่
มือแซ่บๆเหรอ
แซ่บๆที่มันไม่ใช่
มา
ข้าวอ่ะ
ไม่ใช่ข้าว
อาหารที่มัน
เคยเห็นไหม
ทานแล้วอ้วนประมาณนี้
เคยเห็นไหม
โดอยากกินนะอยากกินอะไร กินอะไรเหรอจะหาวิวชมท้องทุ่งท้องนาก็ฝนมามืดแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปทางนี้แหละ มีร้านบรรยากาศดีๆ
ทำช้าๆ
หา ก็ต้องคงจะต้องเป็นส้มตำละมั้ง
ส้มตำ
ถ้าครูตั๊กอยากหาอะไรทานอ่ะ
ได้ อะไรก็ได้
เอาครับ ไปครับไปครับ นี่ไงเอาเพิงเพิงซุ้มๆอย่างนี้ไหมล่ะ
เคย
ได้นะนั่งได้นะ
เห็นไหม
ของอร่อยด้วยนะ
ไม่
อยู่ริมทางอย่างนี้แหละเด็ด ลาบ
เอา
น้ำตก
เห็นไหม
แต่ผมชอบบรรยากาศตรงนี้ฮะเลยเปิดกล้อง คึมๆเนี่ยทางตรงโดโด้นี่มืดเลย ดูสิฝนจะตกไหมจะตกไหม
ฝนตก
เราจะเจอฝนกันไหม
ว่า
เพื่อนๆครับเรามาอยู่ถนนเส้นประทุม มานี่ บ้านนาตาลไก่ย่างเขาสวนกวาง ล็อกรถให้เรียบร้อยก่อน มา บรรยากาศ ถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกันไหมหรือนั่งนี่
กรอบน้อย ที่กรอบน้อย
ข้างในมันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันต้องนั่ง
อ่ะ ไว้ที่บ้าน
หรือไงข้างนอกนั่งไม่สบาย
ไปไว้ที่บ้าน
พอแล้วแหละก็
บ้าน
นู่นฮะ ตรงนู้นเขาเป็น ก่อนถึงตรงนี้มันเป็นคาเฟ่แล้วเขามีรถไฟคันเล็กๆวิ่งด้วยนะ นู่น มีรถไฟคันเล็กๆวิ่ง บรรยากาศ เดี๋ยวจะมืดถ่ายซะก่อนเดี๋ยวจะมืดฝนตกไป ถ่ายภาพกัน
จะมืด ได้
ภาพสวยข้าว ต้นข้าวเขียวสวยเลย
น้ำแดงโซดา
แม่จะถ่ายแบบนี้เดี๋ยว ก็
บ้านนาตาล บ้านนาตาล
เขียว แดงตัด
เดินออกมาหน่อยเมื่อกี้มันเดินออกมาตรงนี้ตรงนี้ เมื่อกี้มันมืด
พี่เอฟ
เมื่อกี้หน้ามืด
เรียบร้อยฮะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
มาดูรถไฟอ่ะ
รถไฟ
เพราะว่า ร้านนู้นเขาไม่มีอาหารถ้าจะเป็นสไตล์ ส้มตำเนาะแต่เคยเห็นออกสื่ออยู่ว่าเป็นคาเฟ่แล้วก็มีรถไฟคันเล็กๆคนไปนั่งได้
จะถ่ายแบบตาลอ่ะ
ที่นี่ก็บรรยากาศดี ร้านเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเป็นของร้านนู้น นี่ครับ โดมองกล้องพ่อหน่อย
ครับ
เสียงรถไฟโด
รถไฟ
รถไฟพานางตัวร้องเพลงดิ
รถร้องเพลง
หนึ่งสองสามรถไฟเลย
หนึ่งสองสาม
รถไฟ รถไฟพานาง ไปกับรางรถไฟ ใช่ไหม
ใช่ไหม
เคยร้องไหม
เคยร้องไหมหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรถไฟรถไฟบ้านนาหาไปกับราง รถไฟ สายตา อะไรขยี้โบไปน้ำ ขยี้โบไปน้องปลาตำลา เสียงบ่ลบเพื่อนี่ใจอื่นจังหวะเวลาทางรถไฟ
วิ่งไปช้า
เวลาที่เราจากกัน
บรรยากาศเข้า
สัญญา อะไรนามานานา รถไฟ เสียงล้อรถไฟขยี้โบไปด้าไปทำลา จะมอรถเอื้อนนี่
รถไฟอยู่นู่น
จังหวะ เวลาทางรถไฟที่อื่นไปช้าๆเวลาที่เราดอกบา น้ำตา
ตก
ในอกดูความโมเบีย ทางดังดีโลกเมื่อเงยหน้าไปตามา เห็นไม่เคยหาปากัน อายีมาฝัน ในบอกมาหน้านางมา สัญญา รานามานา รถไฟ
ไปหาข้าวกินฮะ
รถไฟ
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แล้วก็ฝนก็กำลังจะตก ทางนี้เขาเลยแนะนำให้เราไปนั่งด้านใน ทางรถไฟวิ่งไปช้าๆ เดี๋ยวจะนั่งตรงนี้ นั่งนี้ได้ไหมโอเคโอเค งั้นนั่งนี่เลย เพราะว่าอากาศก็เย็นอยู่อ่ะ ไก่ย่างยังมีเนาะ ต้องชิมไก่ย่างเพราะว่า ร้านเขา ชื่อว่าบ้านนาตาลไก่ย่าง มีเสียงรถยนต์หน่อยนะฮะเราอยู่ริมถนน เส้นนี้จากปทุมจะไปอยุธยา ที่เราหนีรถติด เวลาจะขึ้นเหนือ ก็จะมาทางนี้บ่อยๆ ฝนตกครับไปงั้นเราย้ายเข้าห้องแอร์ ฝนตกพอดีเลย บรรยากาศเย็น อากาศเย็น สบายครับ ย้ายเข้ามาข้างในก็วิวสวยเลย
อากาศเย็น
แต่ครูตั๊กหนาว
คุณสุนัย
เราจะเห็น
รู้ข่าว รับ
ฝน
รู้ข่าวรู้รับ
ตกลงกลางทุ่งนา
นวล นะ นะ นวลครับ
มาแล้ว นี่อันนี้สั่งหลังสุดได้ก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย น่องลายเนื้อเนาะเนื้อนะ
ครับ
เนื้อ
อันนี้คืออะไร
เนื้อดิ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเขาทำมาสวยแบบนี้เลยอ่ะห่อใบตอง ใช่ไหมเนื้อน่องลายลวก นี่ รีบถ่ายก่อนอันนี้ยังมีแสงอยู่อะเดี๋ยวมืดแล้วก็จะ มองไม่เห็นข้างนอก สายฝนหล่น
รัก
ทุ่งนา คือ ต้มแซ่บครูตั๊กสั่งต้มแซ่บอะไรไปคะ
กระดูกอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนให้พี่โดโด้นี่ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
นี่ค่ะ
โดโด้ นี่ครับอันนี้อะไรครูตั๊ก
หมูแดดเดียว
อันนี้หมูแดดเดียวครับ
อืม อืม
ส้มตำ
ตำโคราช
ตำโคราช
ไส้ทอด
ไส้ทอด
ปลาเนื้อเมื่อแน่ดอก
ด้านนี้
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
กระดูกอ่อน
กับข้าวครบแล้ว
ข้าม
ทานเลย แกะข้าวเหนียว
พี่โดกินข้าวเหนียวด้วย
อืม
ข้าวเหนียวกับอะไรคอไส้
บอ
อันนั้นอะไร
คอ
ครับ
ดูข้าวเหนียวกัน
เขานึ่งมาก็สวย
ดูสิ ร้อนอยู่เลยเนาะ
ครับ
ข้าวเหนียวใหม่
อย่างนี้ก็จะหอม
มีข้าวเหนียวดำด้วย
สองสีเลย
อ่ะพี่โดอ่ะ พี่โดกินข้าวเหนียวกับอะไรลูกลองดูดิ ข้าวเหนียวใหม่ กับแม่เหนียวหมูแดดเดียวนะลูก
มาใกล้ๆไปใกล้ๆโดโด้เลื่อนไปใกล้ๆโดโด้ เลื่อนไปใกล้ๆโดโด้
ตำรวจเอก
ตัก ตัก แกง ต้มแซ่บซี่โครง
นี่นี่นี่
กระดูกอ่อนต้ม
นี่นี่นี่
กระดูกอ่อน
แซ่บ อร่อย ครับ
ทานเลย
ดูทานเลยครับ
พระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะ
อาทิตย์
บรรยากาศข้างนอกครับ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน เป็นไงคุณตั๊กข้าวเหนียว
เหมือนกัน
ข้าวเหนียวใหม่
จิ้มแจ่วเนาะ
ทอดได้ ได้เลย
อืม
อันนี้ไงเข้าแบบ ข้าวเหนียวดำ
วันนี้
แบบนั้นเนาะ
เมื่อตอน
คุณตื่นจ้ะ
ครับ
มื้อเช้าครูตั๊กก็ข้าวอะไรนะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ดำ
อันนี้ก็ข้าวเหนียว
มื้อเย็นก็ข้าวเหนียวดำ
บอดขาบอดบอดบอด
ก็กินข้าวเหนียวด้วยนะ เก่งมาก อร่อยไหม
อืม
ข้าวเหนียวดำ
<laughs> เอาข้าวเหนียวดำให้กิน
เก่ง
นี่
มาบอด
ไก่เขาไม่ขายครึ่งตัวฮะขายเป็นตัว ตัวเท่าไหร่ไม่รู้
180
กลัวกินไม่หมดนะ
น้ำตก เขาหลับ
ไม่นะเดี๋ยวขากลับแวะซื้อเป็ดเนาะ เป็ดย่างไปทานพรุ่งนี้
มาม่า
รสน้ำซุปนะ
อืม
ต้มแซ่บอร่อย
อืม
อันนี้ พี่โรกินเป็นไหมเนี่ยอันนี้เนื้อครูตั๊กไม่ทานอยู่แล้วโดเอาไหม
สาว
เอาเนื้อไหม
ครับ
จิ้มให้นิดนึงอ่ะเอาช้อนมา
อืม
เอามา
อืมอืม
เก่งมาก
ไอ้มาพบตบตา
กินข้าวไม่ร้องเพลงหรอ
ไอ้มาพบ
กินข้าวไม่ร้องเพลง จิ้ม เขาเรียกอะไรนะ เนื้อลาย ลวก มาร้อนๆกับสมุนไพรฮะ
ไอ้ จากนะ
พอให้เคี้ยวเรียกพอให้เคี้ยว จักนะ
อร่อยส้มตำเหรอ
ชิมยัง
กินแล้วอร่อย
ตำถูกใจเทพส้มตำไหมนะ มี FC บอกว่า ทำไมเรียกส้มตำ FC เข้ามาใหม่ไอ้ทำไมเรียกส้มเทพส้มตำ
โบ หยอก
เรียกเพราะว่า ไปกินที่ไหนก็ไม่อร่อยฮะตำกินเอง ตำกินเองถึงจะอร่อยถึงขั้นเทพแล้วไง กินยากแล้วกินอร่อยยากแล้วต้องตำกินเอง แต่ว่าถ้าคุณตำคนอื่นมากินเขาก็บอกว่าอะไร อร่อยไหม
จะไป
คนอื่นมากินที่ครูตั๊กตำก็จะบอกว่าอร่อย
ก็อร่อย
ไหนมาดูไส้ย่าง
ไก่ทอด
ไส้ทอด ไส้ทอด ไส้ทอดครับ ดูซิน้ำจิ้มเขาแบบไหน
แรงมันรัก อืม
น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มไก่ไหม ชิมดู ทอดมากรอบครับ กรอบนอกนุ่มใน อย่างนี้เขาเรียกลูกอะไรคุณตั๊ก
มะเขือเทศ
มะเขือเครือ โอ้ มะเขือเครือไปอยู่ในกระดองปู มะเขือเครือไปอยู่ในกระดองปู เขี่ยออกมา ปูเค็ม ตำโคราชหมายความว่าใส่ถั่วเนาะใส่ถั่วใส่ปลาร้า เอาตัวส้มตำมาหน่อยฮะเพื่อนๆตำโคราชตำโคราช เขี่ยเอาเนื้อเขี่ยเอาไข่ ปูที่อยู่ในกระดองมา ตำโคราช อร่อยเนาะหอมปูหอมปลาร้า
อืมก็อืม
เนี่ยมันหอมตรงไอ้เนื้อที่อยู่ในกระดองปูเนี่ย
ไอมาโกะ
กระดองปูมาดูด
ไอ
พี่ลูกกินข้าวเหนียวหมดเลยเก่งมากเลย
ไอ
ข้าวเหนียวมันใหม่พี่ลูก
มาพงเอียด
หอม
ข้าวเหนียวมาอร่อยใช่ไหม
ข้าวเหนียวใหม่
อืมพี่ก็กิน
ข้าวเหนียวมันอ่อนมันนิ่ม
พี่โดยอมกิน อืม เนี่ยรสชาติอย่างเงี้ยกินกับขนมจีนอร่อย ใช่ไหม
มันก็จะนัวๆหน่อย
มันจะนัว
อืม เหนื่อย
คือสั่งขนมจีนเข้ามาเหรอหรือมันมาเอามาเป็นชุด
เปล่า ปัง
อืมมาเป็นชุด
อืม อืม สาวอืม
อืม
ไปกินตำแซ่บเลยลูก
ใช่อร่อย
อืมอืมอืม
รสนี้ไหม
อืมอืม
อืม จิ้มไหม
ฮะ
ถั่วหน่อย อืม จะได้ว่า เขาไม่ได้ทำน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวนะ
มาก
ถ้าเปรี้ยวขมจะอร่อย น้ำส้มตำใส่ด้วย
อืมอืม
ด้วยทาน น้ำแกงเลย กลายเป็น <coughs> น้ำส้มตำอร่อยอะ อืม กินอย่างนี้
ข้าว
อืม
ค่ะ ไส้ทอดก็อร่อย
หืม
ไส้ทอดอร่อย
ก็เอาอีกไหม อยากกินอะไรอีกไหมสั่งอีก แต่อันเนี้ยกินกับอะไรก็อร่อย มะเขือหมดแล้วเหรอ ให้ปูเยอะดีอ่ะนี่ดูปู
เป็นมะเขืออีสาน
คุณเอาไหม มะเขือทางอีสานคุณเอาไหมปูเนี่ย เวลากินนี่ผมเหมาปูฮะครูตั๊ก ไม่ค่อยทาน เอามาดูดดูด นี่ปูตัวใหญ่อะคุณ
เค็ม
ปูตัวใหญ่มาก ไม่เค็มด้วย เอามาดูด
อร่อย
อืม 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 บรรยากาศดีนะมองเห็นต้นตาล ขอไส้เนาะ อืม กินไส้ย่าง กรอบนอกนุ่มใน
ไส้ทอด
ไส้ทอด ครับอิ่มแล้วครับ อร่อยอร่อย เมโดกินข้าวเหนียว คนเดียวเกือบห่อเลยเนาะ545 บาทไปฝนหายพอดีครับเมื่อกี้ฝนตกหนักเลย เดี๋ยวเราวิ่งปื๊ดขึ้นรถเลยนะลงเม็ดฝอยๆอยู่ พอดีข้างล่างเขามีเพลงครับ งั้น วันนี้ กี่โมงแล้วนะนี่6:30นะแต่ว่าฝนตกด้วย เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันครับเพื่อนๆครับไม่ได้ไปไหนโดพรุ่งนี้อะไร
วันนี้ตื่นตาย
พรุ่งนี้ตื่นสายเลยเหรอ ไปกินข้าวเหนียวเยอะก็ตื่นสายหน่อย มันก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องโดโด้ด้วยนะครับ โด เป็นกำลังใจให้
นะครับ
นะครับฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
น้องโดด
เจอกันที่ต่อไปครับเจอกันที่ต่อไปครับหวัดดีครับบ๊ายบาย
เอ็มสวัสดีครับบ๊ายบา ยหันหน้ามาทางนี้
หันหน้านี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
เดินทางเลย เดินทางปลอด
เดินทางปลอดภัย
ไปกลับบ้านเรา ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
เบคอนไข่ไข่ ครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับ